มาฟัง 26 อาการเตือนนะคะ ที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะเป็นโรคและควรที่จะรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา แล้วก็ปรึกษาคุณหมออย่างเร่งด่วนนะคะ สำหรับ 26 อาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่บอกว่าคุณกำลังจะเป็นโรคเป็นสัญญาณเตือนนะคะ เราควรรู้ว่าแต่ละโรคเนี่ยมีอาการผิดปกติยังไงและควรที่จะไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ อาการที่ 1 มีร่องลึกบนใบหน้าเสี่ยงต่อภาวะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ อาการที่ 2 นะคะ เล็บขาวหรือเล็บบุ๋มนะคะ อาจจะเป็นโรคผิวหนังนะคะ ทั้งโรคสะเก็ดเงินและมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่น เช่น ถ้าเล็บเป็นร่องบ่งบอกถึงความผิดปกติของไต เล็บเป็นลอนนะคะ ตามขวางบ่งบอกว่าผิดปกติของฮอร์โมนนะคะ เล็บสีเขียวคล้ำเป็นโรคหอบหืดอย่างรุนแรง หรือถุงลมโป่งพองหรือหลอดลมอักเสบ เล็บขาวบ่งบอกว่าตับและไตมีปัญหาอาจจะมีภาวะเลือดจางหรือตับอักเสบนะคะ ส่วนอาการอันที่3นะคะเท้าบวมนะคะ อาจจะเป็นโรคหัวใจนะคะ อาการอันที่4นะคะ ปากเหม็นนะคะ เป็นความผิดปกติของหัวใจและกระดูกได้นะคะ อาการที่5นะคะ ก็คือภาวะของปื้นสีดำอยู่บริเวณหลังคอนะคะ เป็นโรคเบาหวานนะคะ อาการที่6นะคะ คือผื่นผีเสื้อบนใบหน้าเป็นโรค SLE โรคพุ่มพวง หรือโรคภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองนะคะ อาการที่ 7 ผมร่วงนะคะ เป็นสัญญาณขาดสารอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ วิตามิน B3 นะคะ ไบโอติก แล้วก็กลุ่มผักต่างๆนะคะ ริมฝีปากแห้งนะคะ ถือเป็นสัญญาณของโรคปากแห้งตาแห้ง หรือเขาเรียกว่าโรคโจเกนนะคะ ซึ่งเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเหมือนกันนะคะ หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ ตาเหลืองนะคะ มีภาวะผิดปกติของตับแล้วก็ถุงน้ำดีนะคะ อาการอันที่10นะคะ ไฝเปลี่ยนสีหรือมีเมล็ดขนาดหรือใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นโรคมะเร็งผิวหนังนะคะ มีแผลร้อนในหรือมีมุมแตกที่ปากนะคะ หรือมีรอยแตกที่มุมปาก เป็นโรคขาดวิตามินและเกลือแร่นะคะ แล้วก็เป็นโรคปากนกกระจอกได้นะคะขาดวิตามิน B2 นะคะโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะวิตามินซีนะคะแล้วอาจจะเกิดฟันหลุดร่วงได้ง่าย หรือโรคลักกระปิดและกระเปิดด้วยนะคะโรคสายตาแย่ในตอนกลางคืนก็เรียกว่าตาบอดกลางคืนหรือตาฟางนะคะ ก็ขาดวิตามิน A นั่นเองนะคะ อาจจะมีอาการปวดข้อปวดกระดูกตามมาได้ เส้นผมและเล็บเปราะบางอาการที่ 14 นะคะ เกิดจาก ภาวะปวดเมื่อยเรื้อรัง เจ็บกล้ามเนื้อมีตะคริวเสียวซ่าในมือและเท้าอาจจะเป็นโรคปลายประสาทนะคะ ที่มีความเสื่อมนะคะ ผิวหนังเป็นเกล็ดหรือมีรังแคเป็นอาการที่ 15 นะคะ เป็นโรคผิวหนังแล้วก็มีรังแคเกิดขึ้นจากการขาดสังกะสี วิตามิน B3 นะคะ วิตามิน B6 มีตุ่มสีขาวหรือแดงบนผิวหนัง เขาเรียกว่าอาการขนคุดหรือตุ่มสิวนะคะ เกิดจากการขาดวิตามิน A และวิตามิน C นะคะ โรคที่ 17 โรคขาอยู่ไม่สุขเป็นโรคของระบบประสาทและโรคหลอดเลือดในสมองเกิดจากการขาดธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ขาดวิตามินซี อาการที่ 18 ไอเรื้อรังนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจปอดและภายในช่องท้องได้ค่ะ อาการที่ 19 เป็นแผลแล้วไม่หายเนี่ยเป็นโรคเบาหวานนะคะ อาการที่ 20 มีความเครียดสะสมนะคะ จนทำให้นอนไม่หลับนะคะ ถ้าเรานอนไม่หลับเราสงสัยได้เลยนะคะว่าเรามีความเครียดสะสมนะคะ อาการที่ 21 เลือดออกหลังอุจจาระอาจจะเป็นริดสีดวงทวารนะคะ เกิดจากภาวะท้องผูก แล้วก็อาจจะนำพาถึงมะเร็งทวารหนักได้นะคะ อาการที่ 22 เต้านมผิดปกติอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ อาการที่ 23 เหนื่อยตลอดเวลาเป็นระบบหัวใจระบบเลือด แล้วก็หัวแล้วระบบประสาทนะคะ ซึ่งต้องรีบไปพบแพทย์ด่วน ส่วนอาการที่ 24 เจ็บหน้าอกอาจจะมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจวาย หรือแม้กระทั่งลิ้นหัวใจผิดปกติได้นะคะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะคะ ส่วนตัวบวมอย่างต่อเนื่องเป็นจากระบบย่อยอาหารที่ผิดปกติ แล้วก็มีปัญหาเรื่องไตนะคะ ส่วนอาการสุดท้ายอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลานะคะ เกิดจากความผิดปกติทางระบบประสาทค่ะ อยากฟังเนื้อหาให้ครบสมบูรณ์ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ EP ที่ 46 คุณก็จะได้รับรายละเอียดของโรคต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ